โอเคนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเกม horror สั้นๆครับที่มีชื่อว่า ronron ครับอ่านถูกหรือเปล่าก็น่าจะใช่ครับเพราะมันก็มีแค่นี้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมก็หามาเล่นสำหรับวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ก็จะเป็นเกมที่สั้นๆครับและรู้สึกว่าเกมนี้ครับก็จะสร้างภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับโอ้โหน่าสนใจใช่ไหมล่ะแล้วก็จากผู้พัฒนาชาวฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนี่ยเออใช่เปล่า น่าจะใช่นะครับเพราะคำอธิบายเขาก็เขียนประมาณนั้นครับเกมนี้นะครับผมก็อยากจะเล่นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ คือผมเห็นมาก็สักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็แบบเก็บเกมนี้ไว้มาเล่นวันอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็วันทั่วไปก็อยากเล่นนะเออก็โอเคไม่รอช้านะครับกดสตาร์ทไปเลยนะ โอเคมาแล้วนะครับซึ่งเราคือใคร มีสอนครับมีวิ่งด้วยนะ แล้วเราอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเสียงอะไร เฮ้ย เดี๋ยววีลแชร์เหรอ เอาเราคือใคร โอเคโอ้โหแล้วมันถลายเร็วอย่างนี้ได้เลยเหรอเนี่ย ของจริงมันทำได้ไหม มันน่าจะได้นะ โอเคแล้วคืออะไรกด E มีบอกคืออะไรวะ เดี๋ยว อ๋อส่องจากด้านด้านหลังเหรอ แล้วให้มาทำไม เฮ้ย เงาตัวเองนะผมนี่ตกใจอะไรง่ายๆแล้วนะช่วงนี้เล่นเกมผีบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นโรคประสาทแดกตายแล้วจริงๆครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเอาไว้ส่องข้างหลังเหรอ มันไม่มี คืออะไรอ่ะ เนี่ยมันไม่มี มองผ่านโทรศัพท์เหรอ ใช่หรือเปล่า คือมองมองหันหลังไปไม่มีนะครับแต่มองผ่านทางโทรศัพท์นี่เห็นเลย ทางไหนอะโหแล้วฟังเสียงมันดิ ขึ้นไปใช่ไหม มันมีฝั่งนี้ด้วยนะแต่ผมขึ้นไปก่อนนะ โหแล้วเงา ตัวอะไรนะเห็นปะ แล้วมันใกล้เข้ามาแล้วด้วย ทางไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวทางไหน เฮ้ย ทางไหนอะ เฮ้ย ทางไหนอะ ให้หนีเหรอผมไม่เข้าใจว่ะ ตรงไปหรือเปล่าแต่ข้างบนมันมันมันไม่มีทางแล้วนะ กดชี้ไปครับแล้วรู้สึกขาจะทะลุด้วยนะ มาแล้วนะ ตัวอะไรวะ มันเหมือนในในอะไรสักอย่างหนึ่งในอะไรผมก็ไม่ได้พูดนะ โอเคทางไหนทางนี้นะ รอมันตามหลังมานะครับ มาเลย น่าจะตรงไปนะเพราะข้างบนมันไปไม่ได้นะ โหแล้วเดินตามหลังมาติดๆมันเดินเร็วกว่าเราปะเนี่ย โอเค เฮ้ย ตรงไปนะครับเราอย่าไปสนใจมันครับ เล่นเกมผีเราอย่ากลัวนะครับแล้วตรงนี้คืออะไร ไม่รู้อ่ะ คืออะไรไม่อยากจอดอ่ะมันจอดแล้วมันหยุดเลย มันเลี้ยวดูไม่ได้ เอ้าหาย เดี๋ยวรู้สึกว่ามันหายนะครับ คืออะไรวะคือแมปไม่โหลดเหรอหรือว่าไง น่าจะใช่นะครับแมปมันแบบมันบักๆไงไม่รู้นะครับ ก็ไม่แปลกครับเกมที่แบบสร้างได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โอเคผมจะไม่ขอติดใจเรื่องนี้แล้วกัน แล้วยังไงอ่ะ เดี๋ยว แล้วทำไมมองได้เลยเดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ เราแพ้เหรอหรือว่าอะไร หรือว่าจบแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าเกมค้างไปเลยนะตอนนี้ โอเคเข้ามาใหม่นะกดสตาร์ทไป สงสัยอยู่นะครับแล้วมันมาได้ยังไงอ่ะ แล้วมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะเมื่อกี้ เราแพ้เหรอเราแพ้ได้ไงอ่ะ หรือว่ามันมาข้างหลังมันแบบดักหน้าดักหลังเลยอ่ะ กด อี โอเคมาแล้วนะ แต่เมื่อกี้ไม่ต้องส่องเลยนะเมื่อกี้ เสียงโคตรหลอนเลยว่ะ หรือว่าไปทางที่มันลงมาวะแบบมันลงมาแล้วเราก็ไปทางที่มันมา กลับทางเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องเดาไปนะครับ แต่ไปทางนี้แล้วมันหายไปเลยเว้ยแล้วมันก็มาแบบเป็นชุดอะ ผมไม่รู้นะผมต้องเลือกทำอะไรสักอย่างครับคือเราจะได้เห็นความจริงไง เออก็เล่นง่ายๆก็คือจบเกมนั่นแหละไอ้ความจริงที่ผมพูดเนี่ย เสียงมันแบบน่ากลัวว่ะ เสียงใครวะใครเขาเอาใครมาพากย์เสียงวะ โอเคไปนะ พากย์ได้น่ากลัวมากเลย โคตรโหดเลย ทางเดิมนะครับ ผมจะลองกลับไปทางเดิมดูนะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ เพราะ มันไม่มีแล้วอะ ใช่ไหม มันมาแล้วนะครับเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ตัวเดียวเว้ย มันไม่ใช่ตัวเดียว เฮ้ย มันจบเหรอหรือว่าไง ไหนๆก็ได้เล่นละผมลองอีกสักรอบแล้วกันนะ มันกลับทางเดิมไม่ได้นะเพราะมันเยอะมากแล้วเราลองกลับขึ้นทางบนดูไหม ขึ้นข้างบนอะ แบบว่าเรากลับไปทางนั้นแล้วขึ้นข้างบน ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ต้องลองดูหรือว่าให้ผมขึ้นข้างบนเลย โอเค ผมจะลองขึ้นข้างบนก่อนครับอย่างแรก แล้วแบบไม่ให้มันจับได้อะแล้วก็พยายามวนหนีมันอะ เผื่อจะได้นะต้องลองดูนะครับ ขึ้นบนไป เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นอย่างนี้ได้เลยเหรอ นี่เป็นการขึ้นที่ขั้นสุดมากเลยเพื่อน ตามมาใช่ไหม ใช่นะครับ โอเคผมขึ้นมาละ ผมขึ้นมาแล้วนะ มันไม่มีอะไรนะ มันตันครับ มันตันสี่มุมเลย นั้นผมก็กลับ กลับลงแล้วไม่เห็นนะดิ รอมันมาครับ รอมันมา แล้วผมจะวนกล่องตรงนี้นะ ไปไปไป ไป วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย โอ้โห แม่ง เกมสั้นๆที่ทำผมขนลุกได้นะ โอเคนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ คือถ้าไม่ได้ก็คือ จบเลยนะ ผมจะลองไปทางนั้นดูนะครับ ก็คือทางที่ไม่ใช่ทางขึ้นนะ พอมันหายปุ๊บ ผมจะลองแบบกลับขึ้นไปทางขึ้น งงไหม ลองดู แต่ทำให้เห็นภาพครับ จะได้เข้าใจนะ พูดไปไม่น่าเข้าใจนะครับ มันเข้าใจยากอยู่เหมือนกันนะ นะ ขอบขอบนี่มันไม่น่ามีทางแล้วนะ หรือว่ามีผมไม่ได้สังเกตวะ เสียงมันเหมือนคนแบบ คนแบบเพิ่งตื่นนอนแล้วกำลังหาวเงี้ย แบบนอนไม่เต็มอิ่มแล้วก็หาวเงี้ย เออ <laughs> แล้วกูก็ลอกเลียนแบบนะ คือผมกลัวแบบมันดักหน้านะ แต่มัน ไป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  ผมจะรีบขึ้นไปเลยนะ ข้างหลังคือแมปไม่โหลดใช่ไหมสีฟ้าที่ผมดูเมื่อกี้ กด อี ออกดิ มาแล้วนะ โอเคตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันเยอะ เฮ้ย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  เฮ้ย อย่า เอา โอเค ผมก็ได้บทสรุปมาแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ต่างอะไรจากเรานะครับ เหมือนว่าเกมมันจะจบอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้แค่นี้ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ เออ ซึ่งก็ต้องแบบ เออ ขอชื่นชมเลยนะครับ เรื่องแบบกราฟิกนี่ก็ถือว่าทำได้ดี ดีไหมสำหรับผมก็คือดีเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเกมที่ไม่ต้องใช้สมองครับ แค่ใช้กำลังเดิน เดินในเกมนะ เออ ในชีวิตจริงก็นั่งเล่นสบายเลยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ เพราะผมนั่งเล่นแบบร้อนๆครับ คือไม่ชอบเปิดพัดลมไง ไม่ชอบเปิดพัดลมตอนอัดคลิปครับ กลัวเสียงมันเข้ามาในไมค์นะครับ แล้วมันจะยุ่งเลยนะทีนี้ เออ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อ่า อย่างที่พูดไปก็กดไลค์กดติดตาม ถ้าทำตรงนั้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ronron ก็ ก็แล้วผมจะพูดทำไมวะ โอเค โอเค ช่างมันแล้วกัน โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอเค ไปละ